ตอนนี้นางสุพรรณมัจฉากำลังว่ายน้ำมาแล้ว
ใช่ค่ะสังเกตจากหางนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดูหางสิคะ
อ่า
จริงๆนี่เป็นครึ่งยักษ์ครึ่งปลา
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นลูกของทศกัณฐ์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ไปแล้วค่ะ นางสุพรรณมัจฉานะคะ
ว่ายไปแล้วค่ะว่ายไปแล้วค่ะ
ค่ะแหวกว่ายไปแล้วค่ะ ท่าทางของโขนนี่เขาจะบอกเล่ากันด้วยท่าทางนาฏศิลป์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ อ่ามาแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับหนุมานค่ะ
โอ้
ไปแล้วค่ะ เดินตรงไปหาใครคะ เดินตรงไปแล้วค่ะ เอ๊ะ นี่ผอ.เห็นไหมคะผอ.เห็นไหมผอ.เห็นไหมคะ นี่รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อ๋อ
เห็นนางปลาไหมเห็นนางปลาไหมคะ เห็นไหมเห็นนางปลาไหมผอ.อย่าพึ่งสิคะแหม ค่ะ
นางปลาลอยอยู่ข้างบน
นางปลาค้างอยู่ข้างบนแล้วค่ะผอ.หาตังแกอยู่เนี่ย ค่ะ โอ้ย
อ่านะคะ
นี่ค่ะ
นี
โอ้โห่ นะคะ แหมดีใจดีใจ นางปลาไหว้เลยค่ะนางปลาไหว้ เมื่อกี้ไปถามผอ.ค่ะเห็นปลาไหมเห็นนางปลาไหมนางปลาไปไหนแล้วผอ.ไม่ตอบผอ.ให้ตังเลย
น่ารักจังเลยนะคะครูณัฐ
เจอกันแล้วเจอกันแล้ว นางสุพรรณมัจฉาจริงๆไม่ชอบนะ
อืม
ไม่ชอบ
แต่เขาก็ไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่ยอม หนุมานนี่จีบเก่งมาก
อ่า
จีบสาวเก่งมากหนุมาน เจ้าชู้มากค่ะ
คารมมาเป็นที่หนึ่งเลย
นี่
แน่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 ไปจับเขานั่นน่ะ
เขายอมไหมดูสิ
อ่าอ่าอ่า
อ่า ไม่ยอมยังไม่ยอมค่ะ
แต่ก็ไม่ลดละความพยายามเอื้อมเอื้อมอีกรอบ
ว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะ สุพรรณมัจฉาบอก อย่ามายุ่งกับฉันนะเจ้าลิงเผือก เจ้าลิงอย่ามายุ่งกับฉัน เดี๋ยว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 คอยดูเดี๋ยวคอยดู
แหมปรบมือเนี่ย
กำลังตามจับกันอยู่ค่ะ
อืม
กำลังตามจับกันอยู่ นางปาก็ว่ายหนีค่ะ พี่หนุมานบอกว่าเดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อน
เป็นบทนารีประโมทนะคะในวรรณคดี
ค่ะ ตอนนี้เป็นตอนจีบนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนเกี้ยวพาราสีระหว่างตัวพระและตัวนางนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วค่ะดูสิจะจับได้ไหมเอาลุ้นเอาลุ้นจะจับได้ไหมจะจับนางสุพรรณมัจฉาได้ไหมดูคอยดูคอยดูคอยดู ดูสิเขาจะจับแล้วรอแป๊บรอแป๊บ
เอาแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้ว ลุ้นกันเรามาลุ้นกันค่ะ เอาแล้ว
เอ้
โอ๊ยโอ๊ย
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอกหลอกหลอก
ยังยัง รอแป๊บหนึ่งแหมมีลูกเล่นนะ พี่หนุมานบอกรอแป๊บ จับแล้ว สุพรรณมัจฉาบอกอย่ายุ่งกับฉัน
โอ้ยนั่นค่ะ
อาจารย์นะนี่ โอ้ ตอนนี้เราเป็นตอนจีบ
อ่า
เรารักเธอนะ
เรารักเธอนะอ่า
เรารักเธอนี่ดูท่าเห็นไหมคะอายเนี่ยตอนแรกบอกไม่เอานะคะอายแล้วค่ะอายพี่ไม่ทำอะไรเจ้าหรอก
อ่าหลอกใช่ไหมคะ
พี่มาดีพี่มาดี นางสุพรรณมัจฉาตอบว่าฉันไม่รักเธอ ฉันไม่รักเจ้านะอืม อืม หนีหนีหนีไม่ยอมยังไม่ยอม ไม่ยอมใจอ่อนเลย
โอ้โอ้
ขอจับหางนิดนึง ค่ะ
ยอมเถอะนะ
ยอมเถิด เริ่มแล้วเริ่มใจอ่อนแล้วค่ะ เริ่มคล้อยแล้วพี่หนุมานเขาลีลาดีนะคะ อ่า ค่ะ ตอนนี้ใกล้หรือยังคะใกล้ยอมหรือยังคะ เริ่มแล้วค่ะ อ่า จับแล้วค่ะจับแล้วค่ะ ตอนช่วงนี้จะจริงๆมันเป็นช่วงที่เขาจะบอกเล่าภาษากัน
อ่า
ค่ะ
เป็นภาษากายนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เขาจะตกลงปรงใจแล้วค่ะ
อ่า เจรจาสำเร็จ
สำเร็จแล้วค่ะเป็นหัวใจแล้วค่ะปรบมือ แหมเล่นตัวตั้งนาน จับยากจับเย็นเหลือเกิน
อ่า
พี่หนุมานบอกว่าเป็นไงคะเชื่อฝีมือพี่หรือยังละน้อง นี่ใช่ไหมล่ะนี่
นี่
นี่พี่ อะไรนะไปติดผอต่อละ ค่ะ เราได้เป็นคู่แล้วนะ
นี่
ขอลาก่อน
อ่า
เราได้เมียแล้ว ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะลงมาข้างล่างค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นกันชัดๆนะคะ การแต่งกายของโขนนี่จะเป็นเครื่องชุดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่งยากมากนะคะใช้เวลาในการแต่งพอสมควรแล้วก็
ใช่ค่ะ
นักเรียนที่แสดงนี่อดทนมากนะคะ
ใช่
เขาจับนางฟ้าได้แล้วเขาบอกมาโชว์เขามาโชว์
ผลงานชิ้นโบแดง
เอาไปโชว์ผอใช่ไหมคะได้แล้ว จับได้สักทีเหนื่อยเหลือเกิน บ๊ายบา
บายบายแล้
ย
ว นี่นะคะน่ารักจังเลย